สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ 16:30 น.นะครับอยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะครับซึ่งภาพรวมบรรยากาศวันนี้นะครับ SET Index ไทยน่าจะได้เห็นสัญญาณการปรับขึ้นหลังจากนี้แล้วทำให้นักลงทุนหลายคนอาจจะยิ้มได้หลังจากที่การพยายามจะผ่าน 1,420 จุดหลายครั้งมีการออกมาทำเทขายทำกำไรออกมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าวันนี้สามารถผ่าน 1,420 ไปแล้วและจะสามารถผ่านไปและยืนเหนือ 1,420 หลังจากนี้ได้นานแค่ไหนพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการลงทุนในวันนี้พร้อมกันตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับ SET Index ไทยนะครับโดย SET Index ไทยตอนเช้านะครับมีการเปิดตลาดเริ่มต้นตั้งแต่ 1,415 จุดกระโดดขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1,419 ก่อนที่จะมีการพยายามปรับดัชนีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปทดสอบ 1,420 จุดแล้วก็สามารถปรับขึ้นไปได้ตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงในช่วงที่ผ่านมานะครับวันนี้เลยทำให้มีการปรับขึ้นของดัชนีสูงสุดไป 9.94 จุดครับเลยสูงสุดอยู่ที่ 1,424.99 จุดนะครับในขณะที่ตอนนี้เอง SET Index ไทยนะครับล่าสุดยืนอยู่ที่ 1,424.21 จุดมูลค่าการซื้อขายวันนี้เฉลี่ยค่อนข้างที่จะมีการปรับขยับขึ้นจากเมื่อวานนะครับวันนี้สูงถึง 33,399 ล้านบาทฉะนั้นภาพรวมของ SET Index ตอนนี้นะครับอาจจะเป็นสัญญาณที่อาจจะทำให้เห็นของภาพรวมการลงทุนที่อาจจะขยับขึ้นหลังจากนี้ไปด้วยครับพาคุณผู้ชมไปดู5อันดับหลักทรัพย์กันต่อนะครับหลังจากที่วันนี้ SET Index มีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วมูลค่าการซื้อขายสูงสุด5อันดับวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโดยตัวแรกนะครับวันนี้ยังคงเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าเทรดตั้งแต่เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาอย่างหุ้นอิชิตันกรุ๊ปนะครับขึ้นมาวันนี้ถึง1บาท20 สตางค์กว่า 7% เลยนะครับล่าสุดยืน 17 บาท 30 สตางค์สำหรับหุ้นอิชิครับส่วน BGH นะครับปรับขึ้นมา6บาท50 สตางค์นะครับวันนี้ยืน 138 บาท 50 สตางค์ครับ SCC นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้น 16 บาทล่าสุดยืน 450 บาท KBank กสิกรไทยปรับบวกเพิ่มขึ้น2บาท50 สตางค์ยืนอยู่ที่ 196 บาท 50 สตางค์ครับส่วน BBL ธนาคารกรุงเทพนะครับปรับบวกเพิ่มขึ้น2บาทล่าสุดยืน105ขออภัยครับ95 บาท 50 สตางค์วันนี้ดูเหมือน5อันดับหลักทรัพย์จะมีการซื้อขายปรับบวกในแดนบวกปรับเพิ่มขึ้นเกือบจะทั้งหมดเลยครับในขณะที่ตลาดในบ้านเรามีการปรับบวกเพิ่มขึ้นอย่างนี้พาคุณผู้ชมไปดูตลาดภูมิภาคอย่างในตลาดเอเชียกันบ้างนะครับภูมิภาควันนี้มีการปรับบวกบางตลาดแล้วก็มีการปรับลดแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่านิกเกอิเองปรับบวกเพิ่มขึ้นถึง 157 จุดครับยืน 14,546 จุดสำหรับการปิดตลาดในวันนี้สเตทไทม์สิงคโปร์ย่อลงมา 20 จุดครับฮั่งเซ็งย่อลงมา 221 จุดไต้หวันลดลงมา 17 จุดและจาการ์ตาลดลงมา 5 จุดเช่นเดียวกันนะครับส่วนในขณะที่คอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียปรับบวกขึ้นเล็กน้อยเพียงแค่ 0.93 จุดครับและตลาดหุ้นโซลของเกาหลีใต้ปรับลดลงมา 3.85 จุดครับ ภาพรวมบรรยากาศบ้านเราดูเหมือนจะสวนกระแสกับตลาดในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะมีแนวโน้มในทิศทางการปรับลดลงแบบนี้แต่เซ็ต Index ไทยยังสามารถยืนเหนือ 1,400 จุดได้จะไปต่อไหมครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตคุณพิชัย เลิศสุพงศ์กิจครับสวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
เห็นการปรับเพิ่มขึ้นอย่างนี้ยืนเหนือ 1,420 จุดได้สัญญาณพรุ่งนี้เซ็ต Index ไทยจะยังไปต่อได้ไหมครับสำหรับมุมมองเอง
ครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราปิดเหนือ 1,420 จุดนะครับ
ครับ
สัญญาณทางเทคนิคยังคงมีทิศทางแกว่งขึ้นครับขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้ลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ยังคงเข้าซื้อหุ้นต่อเนื่องนะครับโดยวันนี้ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมเห็นตัวแบงก์ใหญ่อย่างกสิกรไทยแล้วก็ตัวแบงก์กรุงเทพนะครับแล้วก็รวมถึงตัวปูนซีเมนต์ไทยด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
พวกนี้เป็นพวก big cap ทั้งสิ้นการแกว่งขึ้นของหุ้นดังกล่าวก็มีส่วนช่วยทำให้ตลาดทะลุตรงแนวต้านบริเวณ 1,420 จุดขึ้นมาครับ
ครับฉะนั้นการปรับขึ้นแบบนี้โอกาสที่จะขึ้นไปจะมีการปรับขึ้นไปมากไหมครับหรือว่าอาจจะต้องมีแนวต้านในระยะสั้นระยะใกล้ก่อนครับ
คือถ้าจะให้ขาดเนี่ยต้องยืนเหนือตรงแนวต้าน 1,420 จุดสัก 2 วันนะครับเพราะฉะนั้น
2 วันนะครับ
การที่ต้องดูพรุ่งนี้ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นการ confirm ที่จะแกว่งขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าจาก flow ของต่างชาติที่ยังคงเข้ามาต่อเนื่องก็น่าจะยืนยันทิศทางการแกว่งขึ้นโดยที่มีแนวต้านย่อยถัดไปตรงบริเวณใกล้ๆ 1,440 จุดครับ
1,440 จุดเป็นแนวต้านย่อยหลังจากนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าดูพูดถึงความมั่นใจในช่วงที่ผ่านมาอย่างต่างชาติเองยังคงทยอยเข้าซื้อในบ้านเราค่อนข้างมากนะครับซึ่งถ้าลองมองตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาตอนนี้กวาดไปกว่า 11,000 กว่าล้านบาทแล้วมุมมองนี้บ้านเราถือว่าตลาดมีมูลค่าที่ค่อนข้างต่ำกว่าในตลาดอื่นแล้วครับทำไมถึงต่างชาติยังคงทยอยเข้ามาอยู่ครับ
คือจริงๆเงินไหลเข้าใน emerging market ในภาพรวมถึงตลาดหุ้นทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
หนึ่งเนี่ยตัวเศรษฐกิจโลกมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ออกมามากขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกานะฮะสองเนี่ยความวิตกกังวลเรื่องของการลด
ครับ
QE น้อยลง
ครับ
เรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเฟดในปีหน้าน้อยลง
ครับ
ในมุมกลับเนี่ยมีการคาดการณ์เชิงบวกว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากในยูโรโซนจากในญี่ปุ่นรวมถึงแม้กระทั่งในประเทศจีนด้วยนะฮะเป็นมุมมองเหล่านี้เนี่ยทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นในเชิง valuation เนี่ยตลาดหลักเนี่ยขึ้นนำ emerging market ไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ทำให้ emerging ในภาพรวมเนี่ยดูเริ่มดูถูกเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นหลักครับนะ
ครับ
ถ้านับจากต้นปีนะครับ emerging market ในภาพรวมโดยเฉพาะเพื่อนๆเราในกลุ่มทิปอย่างอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์นะฮะยังนำหน้าเราอยู่ 5-10% นะฮะ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่เรา underperform ตลาด emerging market เนี่ยก็เนื่องจาก ปัญหาการเมืองในบ้านเราครับนะฮะซึ่งถ้าดูย้อนกลับไปในช่วงประมาณเดือนเศษที่ผ่านมาหลังจากที่เราเลิกปิดกรุงเทพหลังจากที่สัญญาณการใช้ความรุนแรงต่างๆเนี่ยไม่ได้น่ากังวลเหมือนกับตอนช่วงหลายเดือนก่อนนะครับเหล่านี้
ครับ ครับ
ทำให้ คนเริ่มกลับมามองนะฮะจะสังเกตนะครับว่าความคาดหวังต่อเศรษฐกิจก็ดีต่อผลประกอบการก็ดีเนี่ยมีการปรับลดลงตลอดช่วง
ครับ
4-5 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
เรียกว่าความคาดหวังต่ำมากเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงที่ออกมาผมยกอย่างเห็นรูปธรรมเลยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไตรมาส
ครับ
1เนี่ย
ครับ
กำไรในภาพรวมลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนประมาณ 2-3% แต่ปรากฏว่าหุ้นแบงก์ขึ้นสวนครับครั้งนี้เนื่องจากความคาดหวังลงไปรออยู่ข้างล่างแล้วครับ
ครับ ครับฉะนั้นเองถ้าดูเหมือนช่วงนี้ปัจจัยที่จะมีการหนุนทำให้ SET Index อาจจะมีการปรับขึ้นมุมมองถูกมองเป็นบวกแบบนี้ยังมีปัจจัยอะไรที่ยังคงน่ากังวลที่อาจจะทำให้ SET Index มีการย่อตัวและปรับลดลงได้บ้างไหมครับ
ผมว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของฤดูประกาศผลประกอบการไตรมาส 1ละนะจะเริ่มทยอยออกมามากขึ้นในส่วนของบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนะครับก็คงต้องไปดูว่าตัวเลขที่ออกมารวมถึงมุมมองของผู้บริหารหลังจากเห็นงบไตรมาส
ครับ
1จะเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากการเมืองทำให้เศรษฐกิจโดยรวมนะฮะขยายตัวต่ำกว่าศักยภาพเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยก็ต้องไปดูว่า ในช่วงประมาณต้นเดือนหน้านะฮะคงมีคำวินิจฉัยคดีสำคัญสำคัญออกมาซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองก็ต้องไปดูกันต่อว่า สัญญาณการใช้ความรุนแรงจะกลับมาอีกไหมนะฮะถ้าไม่มีตรงนี้คิดว่าหุ้นเนี่ยยังสามารถทะลุ
ครับ
1425 1430 ขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็รอบใหญ่จริงๆนะฮะให้ดูตรงแนวต้านบริเวณ 1,470 ถึง 1,480 จุดครับ
ให้ดูด้านบน 1470 ถึง 1480 นะครับแต่ว่าถ้ามีการปรับย่อสำหรับพรุ่งนี้เองนะฮะถ้าไม่สามารถยืนเหนือ
ใช่ ครับ ใช่ครับแต่
1,420 จุดได้ครับฉะนั้นถ้ามีการย่อลงมาแนวรับที่สำคัญยังคงต้องมองไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณพิชัยครับ
ในระยะสั้นเนี่ยแถวแถวสัก 1,415 จุดนะฮะคือถ้าหลุดตรงนั้นหรือเตี้ยๆเลยก็คือการหลุดใกล้ๆ
1,415 นะครับ ครับ
1,400 จุดจะเป็นสัญญาณการปรับฐานย่อยครับ
ครับฉะนั้น 1,415 แล้วก็หลุดลงมา 1,400 อาจจะเป็นการปรับฐานย่อยหลังจากนี้นะครับกลุ่มไหนที่ยังคงน่าสนใจพอจะเข้าลงทุนได้ไหมครับสำหรับที่เห็นเริ่มมีการปรับขึ้นแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ เราเริ่มเห็นแบงค์นี่ไม่ต้องพูดถึงมากยาวแล้ว
ครับ
วันนี้เราเริ่มเห็นมือถือ
ครับ
เริ่มมีการพักฐานบ้างนะแต่ผมคิดว่าพักสั้นๆเริ่มเห็นมีแรงซื้อเข้าไป
ครับ
ในหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนำโดย BGH นะครับส่วนหนึ่งอาจจะเล่นข่าวเรื่องของการ
ครับ ครับ
split par แต่โดยตัวของมันเองมัน
อืม
underperform ตลาดมาพักใหญ่
ครับ
ในขณะที่ความร้อนแรงในเชิง valuation เนี่ยได้ soft ลงมานะเนื่องจากราคาหุ้นถอยตัวผลประกอบการไม่ได้ถูกกระทบจากเรื่องการเมืองหรือเศรษฐกิจชะลอตัวเลย
ครับ ครับ
มีน้อยกลุ่มมากเลยนะครับ
ครับ
ที่มีการทบทวนปรับขึ้นประมาณการกำไร
อืม
นั่นคือกลุ่มโรงพยาบาลครับงั้นเราคิดว่า
ครับ
ตัว BGH ก็ดี หรือตัวเล็กๆ อย่างเกษมราษฎร์บางกอกเชนฮอสพิทอลนะครับ BCH เนี่ยเราคิดว่า2ตัวเนี้ยน่าสนใจถ้าเป็นตัวเล็กๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนตัวจิ๋วๆเลยที่อยู่นอกกระแสมานานอย่างน้ำตาลคอนบุรีเนี่ยก็เป็น
ครับ
top call ของเราในกลุ่มอาหาร KBS นะครับเนื่องจากจะกลายเป็น
ครับ
Integrate Soft Commodity นะครับ
อืม ครับ
เนื่องจากเดิมเป็น pure น้ำตาลก็จะมีตัวโรงไฟฟ้าเข้ามาตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไป 35 เมกะวัตต์และใน 2 ปีข้างหน้าก็จะมีโรงเอทานอลเข้ามาด้วยเป็นตัวคุณภาพของกำไรเนี่ยก็จะผันผวน
ครับ
น้อยลงไม่ใช่พึ่งพิงแค่ตัวธุรกิจน้ำตาลอย่างเดียวครับ
ครับถ้าอย่างนั้นลักษณะตัวที่ทางคุณพิชัยบอกมาดูเหมือนว่าจะมีการปรับ underperform มาถ้าเข้าไปทยอยเก็บสะสมได้ไหมครับ
ได้ครับก็ในเชิงพื้นฐานเราก็แนะนำซื้อทุกตัวที่เอ่ยชื่อมาครับ
ครับ ครับสามารถทยอยเก็บได้ในช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณพิชัยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนี่ก็เป็นมุมมองในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตที่ทางคุณพิชัยให้ไว้นะครับมาดูในเรื่องของการกำหนดนะครับที่คุณพิชัยให้ไว้ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ยังไม่สามารถยืนเหนือ 1,420 จุดได้อีก1วันอาจจะมีการปรับย่อนะครับย่อลงมาดูแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,415 จุดแล้วก็อาจจะมีการย่อเพื่อปรับฐานอีกครั้งให้ดูแนวรับที่ 1,400 จุดนะครับส่วนถ้าสามารถยืนได้เหนือพรุ่งนี้อีก1วันยังไม่ต่ำลงมากว่า 1,420 นะครับแนวต้านด้านบนที่อาจจะต้องขึ้นไปก่อนจะต้องไปเจอนะครับ 1,440 ส่วนด้านบนหลังจากนี้ถ้าเลย 1,410 ไปแล้วที่ทางคุณพิชัยให้มองเอาไว้สำคัญสำคัญเลยนะครับคือ 1,470 และ 1,480 หลังจากนี้ครับส่วนหุ้นกลุ่มที่คุณพิชัยบอกมานะครับยังคงสามารถทยอยซื้อเก็บสะสมได้ทั้งในกลุ่มของมือถือนะครับรวมไปถึงกลุ่มของโรงพยาบาลแล้วก็ทางด้านของกลุ่มอาหารอย่างน้ำตาลคอมบิลิน KBS ก็สามารถทยอยซื้อสะสมในช่วงนี้ได้เช่นกันครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ของทางธนชาตไปแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับ